ฝนตกรินอยู่เถียงนา บรรยากาศดีๆจ้ะพี่น้องผิงไฟกับหลาน
จะอ้วนเป๊ะ
<laughs> มื้อนี้วันหยังธันวาคือบ่ได้ไปโรงเรียนลูก
วันศุกร์
วันศุกร์
ถูกต้องแล้วครับ
มื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้อง ไปโรงเรียนเฮ็ดหยังแหน่เพิ่น <laughs> ไปโรงเรียนไปอันครูสอนหยังแหน่ลูก
ไปหาเนี่ยมากินให้กิน
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เฮ็ดจั่งใดคณิตศาสตร์ครูสอนจั่งใด
บวกเลข
บวกเลข1 บวก 1เท่ากับเท่าใดลูก
4
4ห่วย แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่
ถูกต้อง
ถูกต้อง อ้าว2 ลบ 2เป็นเท่าใดลูก
19
19 <laughs> คณิตคิดเลขเร็วเด้อพี่น้องเอาเงยหน้าพี่น้องเอาเบิ่งแหน่บ่แม่นสอบได้ที่ใดลูกอยู่โรงเรียน
ได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งเยี่ยมมากเลยอุ้ยท่านว่า คณิตคิดเลขเร็ว5 บวก 5ได้เท่าใดลูก
7
7โอ้ย0 บวก 0ได้เท่าใดลูก
5
5 <laughs> ตอบแบบรวดเร็วเลยพี่น้องคณิตคิดเลขเร็วหลานข่อยโอ้ย มาเฮ็ดเวียกอยู่สวน กะฝนห่ำเนาะท่านว่าเนาะ บ่แล้วซ้ำ สอบได้ที่หนึ่ง เรียนอยู่ป.ใดลูก
ป.2ครับ
ป.2ครับ น้องอยู่ป.ใดครับ
ป.1ครับ
ป.1ครับ
เก่งกว่าผมนี่
ครูใดสอนครับ
โอ้โห
บ่ฮู้ว่าชื่อครูโอ้ย อันครูว่าท่านน้องท่านว่าเป็นเด็กสมาธิสั้น มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องอันถามบัดใดมันก็ตอบไวอยู่ได้ล่ะ <laughs> ถ้าสั้นมันต้องบ่ฮู้เรื่องเนาะนี่มันตอบแบบมั่นใจเลย
1 ลบ 1ได้เท่าไหร่ก่อน
7
7 นานยังคำตอบเดิมอยู่เลย
7
แสดงว่ามั่นใจค่ะ เลี้ยวแห้งเลย หาไม่เคียงหรอก
หามาแข่งเด้อไผสิมาแข่งกับธันวาคณิตคิดเลขเร็ว0 บวก 0ได้เท่าใดลูก
7
7คือเก่า โอ้ย
มันถอกันเด้0 บวก
เออ
0กับ1 ลบ 1มันถอกันเลย
สิเขาเมื่อกับเขาเมื่อบ่ได้ฝนตกห่ำ
เฮ็ดเวียกก็บ่ได้ เงี้ยวก็บ่ได้
มื้อนี้วันหยังถามซ้ำอีกเทื่อนึงเบิ่งวันหยังมื้อนี้
วันศุกร์
วันศุกร์คือเก่านั่นคำตอบเดิม
เงี้ย
สอบก็สอบได้ที่
ที่หนึ่ง
หนึ่งเฮ้ย เฮ็ดหยังครับน่ะ เฮ็ดหยังนี่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังน้ำข้าวปุ้นพี่น้องอุ่นน้ำข้าวปุ้น บรรยากาศดีๆคุยเล่นกับท่านว่าจ้ะ ฝนตกเอาห่มมากัง พาพี่น้องไปเบิ่งสวนเฮาก่อนฝนตกลิ้นใส่ละท่านว่าห่มเฮา
โม่
อันนี้มีแต่กองฟืนเด้อจ้ะบ่แม่นกระสอบขยะจ้ะ กระสอบฟืน
กระสอบพึ่งกระสอบทาน
ครับไว้ถ้าใส่เนาะลูกเนาะ อันหักข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เข้าไปให้หนูให้เตน้ำนี่แนวใดเขาเมื่อ ข้าวปุ้นกินบ่เบิด อุ่นน้ำมันไว้ แต่เที่ยงหน้าเฮาเป็นจังได
น้ำเทน้ำท่วม
เลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง ฝนตกลิ้น ตกทุกมื้อเอา เฮ็ดเวียกก็ได้เทื่อละหน่อยจ้ะ ว่าสิตัดหญ้าฝั่งนี่นี่หกๆนี่ก็บ่ทันได้ตัดจ้อย
โอ้ย อู้เอ้ย ล้างหมวกก่อน ปิ้งหมวกก่อน
ได้ใส่ฝุ่นให้ หมากใหญ่ เป็นตานอนนานอนสวนแห่งพี่น้องเย็นดี ฝนตกลิ้น นี่จ้ะ <laughs> เอาอีกรอบเนี่ย2 บวก 2ได้เท่าไหร่ครับ
7
7โอ้ย8 บวก 8เด้ครับ
6
6 พอใจบ่ในผลงาน <laughs> เลี้ยงหลาน <laughs> อย่างอื่นสลาดเบิดอยู่พี่น้อง ต้องเฮ็ดเกษตรอย่างเดียวท่านว่านี่แม่นบ่ครับ เห็นอนาคตเลย เลี้ยงงัวบ่ลูก บ่เลี้ยง
เลี้ยง
เลี้ยง
ต้มไก่กับลาบงัวอันใดแซ่บกว่ากัน
ลาบงัว
ลาบงัวนี่แหละ
ลาบงัว
ลาบดิบก็แซ่บ
ลาบดี
โอ้ลาบดิบก็แซ่บพร้อมเพิ่นมักกินลาบดิบพุ่นเด้พี่น้อง <laughs> เฮาสิเข้าเมื่อใดบ่ล่ะลูก
โอ้โหฝนตก
ทางมาสวนก็เละตุ่มเป๊ะก็ละเละตุ่มเป๊ะ
แต่มันวิด
เละตุ่มเป๊ะเยอะ
เจ้าเที่ยวนี่ก็ เครื่องห่มไปก็ได้
กางห่มไปเอา
แล้วก็ปุ๋ยกินเอาไว้บ่ได้ย่านเสีย
อุ้ยสิ
นั่งแพ้
อุ้ยแพงแห้งเนาะ
อ้ายถุงนี่
เถียงกะ แอมไว้ตั้งแต่ติดโควิดพุ่นเด้พี่น้องนี่
เครื่องสอบสิ
แอมสาดแอมผ้าเต็นไว้ กะเวลาฝนตกกะ กันสาดได้อยู่จ้ะ บ่ได้เฮ็ดแบบมั่นคงถาวรปานใดดอก เฮ็ดพอกัน แดดกันฝนกันลมซื่อๆ
ฝากเป็ด
อย่าเล่นอย่าเล่น ปากเลยผ้าออกอย่างเดียวดิ
ท่านว่ามากินหยังบอกท่านผู้ชมแน่
มากินแกงหน่อไม้
มากินแกงหน่อไม้ ว่าแม่นลาบงัวบ่น้อ ฮะ
ก็บางงัว
ว่าแม่นเนื้อด่างบ่
เนื้อย่างอะเน่า
เนื้อย่างกะนำ
อันนี้ว่าถือเลข อ้ายบ่ได้กิน
ฮะ แม่บ่ถือเลขอ้ายก็เลยบ่ได้กิน เอาแล้ว
มันเป็นหยังล่ะบ่บอกเลข
แม่บ่ถือเลขอันไอ้ท่านว่าเลยบ่ได้กินเนื้อย่างว่าซั่น โอ้ย
เนี่ยเลยครับ
เดี๋ยวมื้อแลงนี่ล่ะแม่สิให้เตไปซื้อมาให้กิน แม่สิกินป่นปลาวะเนื้อย่างกับป่นปลาเลือกเอาหยังมื้อแลง
พูดปลา
หึ
คิดกัน
คิดก่อน
เนื้อย่าง
เนื้อย่าง ป่นปลาเพิ่นก็มากมากได้พี่น้องอัน ป่นปลานี่อันถือถ้วยแล่นเลย
เดี๋ยวถวยเรียนให้ว่าหาหอย
เออย่านหมู่ได้กินนำบ่ถือถ้วยป่นแล่นเลยบ่เฮ้ย
โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีหยังล่ะเสียนปักมือเบิ่งแมวออกให้เบิ่งออกแล้วบ่
เขาเลิกกัน
พอได้ มีหมู่ปากหมู่คุย แม่บ่เห็นหุงได้ลูกเอ้ย ออกแล้วบ่เบิ่งเบิ่ง
ออกแล้วออกแล้ว
เอาลุงติดเครื่องรถแหละขนของขึ้นรถเฮา เอาล่ะท่านผู้ชมก่อนคนเก่งของแม่ต้อย
สวัสดีครับ
บ่เก่งสำหรับผู้อื่นบ่เก่งสำหรับคุณครูดอก1 บวก 1เท่าใดเท่าใดอีก
6
ได้6เอ้าบ่ได้ซ้ำเก่าวะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ